คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้างปืนใหญ่นะครับตอนแรกมีจะบอกข่าวร้ายด้วยนะครับ ก็คือ คลิปของผมโซโวหายไปแล้วเดี๋ยวจะสร้างแบบใหม่ให้เล่นกันดูครับ นี่ครับนี่ครับ ตัวไม่มีครับมีแต่น้ำ แล้วก็ไฟแช็ก ประมาณนี้ไหมอ๋อแล้วก็มีบันไดเพื่อเสริมสวยครับ เพื่อเสริมความสวยงามนะครับ เพื่ออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน นะโอเค เฮ้ยเฮ้ย อยู่แบบอยู่อยู่ นี่นี่นี่ นี่ครับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวนะครับ เป็นอย่างนี้ก่อนตอนแรกทำ ตอนแรกๆทำ นี่นี่นี่กดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ทำงี้ทำงี้ต้องเป็นอย่างนี้ เป็นยังไงล่ะไอ้สอง แหม กดคูณแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง โอเค โอเค แล้วก็พูดว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนี้ไหม เป็นอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบิน นี่อย่างนี้ไหม เอา อะไรวะ นี่ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ค่อยมั่นใจนะ เนี่ยกูจะบอกแล้วก็ วางอะไรนะสแลบครับสแลบอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับเอาสแลบมาวางแล้วก็วางน้ำ จะตรงทางนี้ มันไหลไหมเนาะ เป็นอย่างนี้ไหมตามที่เราคิดไหม โอเคก็ถูกอยู่นะ แล้วก็เนี่ยแบบแค่นี้ครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ จบแล้วครับ จบแบบบริบูรณ์ครับเดี๋ยว มันต้องให้สมจริงสมจังครับต้องวางแรกครับ แฟะแฟะนี่ นี่ แล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม ฟุ้ง ยิงพี่นิดหน่อยครับปืนใหญ่นี้โอเคขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับบ๊ายบายครับ